สวัสดีค่ะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ สอบถามมาค่อนข้างเยอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องล้อสำหรับใส่เหล็กรางแขวน ล้อสำหรับใส่เหล็กรางแขวนมีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ รุ่นแรกนี่ ล้อ 2 ล้อคู่ค่ะ ล้อตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นล้อเหล็กค่ะ ล้อเป็นล้อเหล็กค่ะ ด้านใน 2 ด้านจะมีตลับลูกปืนอยู่ด้านในค่ะ ค่ะรุ่นนี้นะคะ ล้อขนาดจะเป็นไซส์ 13/4 ค่ะ เหมาะสำหรับกับราง 2 นิ้ว ทางร้านมีตัว ก้านแขวนไปให้ด้วยนะคะ ก้านแขวนนี้เหมาะสำหรับทำอะไร เหมาะสำหรับเวลาที่เราเอาล้อใส่เข้ามาในรางค่ะ ตัวก้านเนี่ยมันเป็นตัวยึดอยู่ด้านบน สามารถใช้ปรับระดับได้ความสูงต่ำในกรณีที่พื้นที่ด้านบน อาจจะไม่เท่ากันทั้งหมดนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ ตัวก้านเนี่ย เป็นตัวยึดปรับระดับได้ตัวนี้ค่ะ มาดูอีกรุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นนี้ค่ะ จะเป็นรุ่น 4 ล้อคู่ค่ะ จะเพิ่มความแข็งแรง มีล้อเบิ้ลเข้ามาอีก 2 ล้อ รุ่นนี้เป็นล้อเหล็กเหมือนกัน ล้อขนาดไซส์ 13/4 เหมาะกับราง 2 นิ้วเหมือนกันค่ะ นี่ 4 ล้อด้านในนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านใน จะมีตลับลูกปืนทั้งหมดเลยค่ะ ตลับลูกปืนทั้งหมด 4 ด้านค่ะ ทำให้เวลาวิ่งในรางเนี่ยมันค่อนข้างเรียบ เงียบ และลื่นค่ะ และตัวนี้นะคะ ที่ร้านก็มีตัวนี้เหมือนกันค่ะ ตัวแขวน สำหรับปรับระดับด้านบน เวลาที่เราเอาล้อใส่เข้ามาในรางค่ะ แล้วก็วิ่งปรับระดับ มีทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ รุ่น 2 ล้อคู่ค่ะ รุ่น 4 ล้อคู่ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เหมาะสำหรับใส่กับราง 2 นิ้วนะคะ ค่ะ ดูกันชัดๆ ดูกันชัดๆ ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้ามาในเพจทางเพจร้านได้นะคะ แอดมินรออยู่ค่ะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ